สวัสดีครับ ในวิดีโอชุดนี้เราจะพูดถึงหัวข้อปรับแต่งข้อมูลในแผ่นงานนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องรู้จัก เกี่ยวกับข้อมูลนิดนึง ถ้าเรามีการป้อนข้อมูลลงไปในเซลล์เนี่ยเราจะได้ทราบว่าวันหนึ่งเวลาคุณไป Copy มาลึกๆคุณป้อน ชุดข้อมูลที่เป็นตัวเลขคุณจะต้องชิดอยู่ตรงไหนของเซลล์ วันที่ควรจะชิดอยู่ตรงไหนของเซลล์แล้วก็ข้อความนะครับ จะได้ทราบว่าข้อมูลที่เราไปก๊อปมาหรือไปพิมพ์เนี่ยมันมีความผิดพลาดหรือเปล่าหรือว่ามันถูกต้องนะครับ แล้วก็ส่วนที่ 2 ก็คือ ถ้าคุณมีชุดรายการที่คุณต้องสร้างเอาไว้ใช้บ่อยๆ เช่นเป็นรายชื่อแผนกที่ต้องเอามาแปะ ทำในตารางบ่อยๆ ชื่อสินค้าต้องเอามา Copy วางบ่อยๆ เสียเวลาครับ ถ้าเราต้องใช้บ่อยๆ ให้แนะนำให้สร้างเก็บไว้เลยครับ ถึงเวลาไม่ต้องมาเสียเวลาไป Copy นะครับ ก็แค่ดึงลงมาใช้งานนะครับ แล้วก็การคัดลอกการย้ายนี่สิ่งที่จำเป็นที่เราควรทราบนะครับ การ Copy บางทีเราไม่ต้องจำเป็นต้องไปเริ่มต้นพิมพ์ใหม่เสมอ ถ้าเรามีข้อความอยู่แล้วเราก็ไป Copy มา แล้วก็ถ้าเรามีข้อมูลเยอะๆ เราอยากจะโชว์บางรายการนะครับ โชว์บางประเทศ โชว์บางจังหวัด โชว์เฉพาะตำแหน่งนี้เราก็ใช้คอนเซ็ปต์ที่เรียกว่าการกรองข้อมูลครับ หรือที่เรียกว่าฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็ทำยังไงให้ข้อมูลในตารางมัน เรียงกันสวยงามเราก็ต้องรู้จักวิธีการเรียงข้อมูลครับ บางครั้งข้อมูลในคอลัมน์นี้เป็นคอลัมน์ จังหวัดเดียวกัน ตำแหน่งเดียวกันครับ คุณก็ต้องเรียงตามลำดับชั้น เรียงจากจังหวัดแล้วก็ต้องมาเรียงจากตำแหน่งหรืออะไรก็ว่าไปนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการทำครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะขอเปิดไฟล์ชื่อว่า conditional formatting ขึ้นมาครับ ไฟล์ตัวนี้ก็จะมีข้อมูลตามปกติแต่ตอนนี้ผมขอมาที่ชีตใหม่ว่างๆ อยากให้เห็นภาพก่อนครับว่าเวลาที่คุณป้อนข้อมูล หรือคุณไป Copy มา แล้วคุณเอามาวาง ถ้าเป็นตัวเลข ธรรมชาติมันควรชิดด้านไหน นี่คือตัวเลขนะครับ ธรรมชาติจะต้องชิดด้านขวา วันที่สำคัญมากครับ เวลาที่คุณป้อนวันที่คุณต้องดูรูปแบบที่เครื่องคุณก่อนครับ ว่า format วันที่คุณน่ะต้องป้อนเป็นอะไรครับ เป็นเดือนวันขึ้นก่อน หรือว่าเป็นวันขึ้นก่อนแล้วตามด้วยเดือน ตัวอย่างนี้ ผมขอสมมติเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ เครื่องผมเนี่ยที่ทำวิดีโอก็จะชุดนี้ก็คือต้องป้อนด้วยวันที่ก่อน ขึ้นด้วยวันที่ก่อน แล้วตามด้วยเดือนนะครับ แต่ถ้าผมชินกับการพิมพ์เดือนก่อนนะผมพิมพ์เดือน1 slash หรือทับ วันที่ 16 slash หรือทับ 2022 ย้ำปีต่อให้เครื่องคุณเป็นรูปแบบพศ เวลาป้อนต้องป้อนเป็นคริสต์ศักราชนะครับ ไม่ใช่ พุทธศักราช นะครับต้องเป็นคศนะฮะไม่ใช่พศ ยังไงก็ต้องป้อนเป็นคริสต์ศักราช สังเกตนะครับตอนนี้ผมป้อน ตรงกันข้ามกับรูปแบบเครื่องเครื่องต้องเป็นวันที่ก่อน มันจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าผมป้อนตามเครื่องล่ะ 16 ทับ 1 ทับ 2022 เห็นภาพชัดไหมครับ ถ้าคุณป้อนวันที่เมื่อไหร่หรือ Copy วันที่มาแปะในเซลล์เมื่อไหร่แล้วมันชิดซ้ายเนี่ย ให้เข้าใจเลยครับว่าข้อมูลวันที่นั้น ผิดพลาดครับ Excel ไม่ได้มองว่าเป็นวันที่พอคุณเอาเซลล์นี้ไปคำนวณเพื่อหาวันต่อก็ผิดพลาดกันไปยาวเลยครับต่อเนื่องเลย โอเคนะครับย้ำว่าวันที่ต้องดูที่รูปแบบเครื่องที่คุณป้อน ว่าคุณควรจะป้อนวันขึ้นก่อนหรือเดือนขึ้นก่อน นะครับส่วนพวกข้อความไม่มีประเด็นอะไรธรรมชาติมันก็ชิดซ้ายของมันตามปกติ ถ้าเป็นข้อความ นี่คือเรื่องของข้อมูลนะครับ ตัวเลขกับวันที่ควรจะต้องชิดขวาโดยอัตโนมัตินะครับข้อความควรจะชิดซ้าย คราวนี้มาดูเรื่องของการสร้างชุดข้อมูลขึ้นมาใช้งานเฉพาะครับชุดข้อมูลที่ว่าคืออะไรครับยกตัวอย่าง ถ้าผมใช้ของเครื่องก็คือผมพิมพ์ชื่อเดือนแจน แล้วผมก็ดึง สังเกตไหมครับมันจะขึ้น Feb March Auto เลย ถ้าเกิดผมพิมพ์ภาษาไทย ถ้าเครื่องผมมันรับ นะครับรับ มีภาษาไทยอยู่แล้ว แล้วผมก็ดึงครับเราจะจับที่จุดนะครับจับที่จุดแล้วก็ดึง มันจะเป็นถ้าเครื่องเรามีรูปแบบสำเร็จรูปครบมันก็จะดึงแล้วขึ้นมาเลยครับไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์เองทุกช่องนะ แต่ถ้าเราบอกว่าเรามีแผนก นะครับเรามีแผนกเรามีชื่อแผนกนะครับที่ต้องใช้บ่อยๆเลย ต้องมาสรุปทุกเดือนเลยเป็นทุกแผนกในที่บริษัทในองค์กร หรือชื่อสินค้ารายการสินค้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ใช้วิธีดึงเอา เช่นผมมีแผนกอันนี้ยกตัวอย่างว่าเป็นแผนกนะครับเป็นแผนกฝ่ายบุคคล HR เป็นแผนก IT เป็นแผนก Marketing สมมุตินะครับ สมมุติว่ามี3แผนกนะครับแต่ชื่อจริงคุณอาจจะมีเยอะกว่านี้ เป้าหมายผมต้องการพิมพ์คำว่า HR แล้วดึง จับที่จุดนะครับจับที่จุดเหมือนเดิม นะครับแล้วดึง อยากให้เป็น IT ให้เป็น Marketing MKT พอปล่อยปุ๊บ ไม่มีครับ เพราะโดยธรรมชาติแล้ว Excel เขาไม่ทราบครับว่าคุณมีแผนก IT แผนก Marketing ฉะนั้นกรณีแบบนี้ถ้าเรามีชื่อรายการสินค้า 1 2 3 4 5 Excel ก็ไม่ทราบหรอกครับว่านั่นคือชื่อสินค้า อันนี้ยกตัวอย่างคือชื่อแผนก Excel ไม่รู้จักครับ ฉะนั้นต้องสร้างให้มันรู้จัก วิธีการสร้างทำยังไงไฮไลท์คลุมครับ อันนี้ผมยกอย่างว่ามี3แผนกนะครับ ก็เลยไฮไลท์3เซลล์ เสร็จแล้วก็ ต้องเอามันไปเก็บไว้ที่ Excel เครื่องนั้น มันก็จะจำ ในครั้งต่อไปเมื่อเวลาเรียกใช้ วิธีการครับ เราก็ไฮไลท์คลุมก่อนนะครับ ไฮไลท์คลุมเรียบร้อย3เซลล์3อะไรก็ว่าไป ถ้าเกิดคุณมี 10 ก็ไฮไลท์10 เซลล์ เรียบร้อยแล้วก็นำเข้าครับ มาที่แท็บไฟล์ครับ มาที่คำสั่งด้านล่างครับ Option แล้วก็มาที่กลุ่มด้านซ้ายมือครับ Advanced นะครับ ไปที่ Advanced นะฮะ พอเรามาที่ Advanced แล้ว มาที่ Scroll bar ด้านขวามือครับ เลื่อนลงมาให้สุดเลย คุณจะเห็นปุ่มคำสั่งอยู่ปุ่มหนึ่งครับ ชื่อว่า Edit Custom List Edit Custom List คลิกเลือกเลยครับ พอคลิกเลือกแล้ว สังเกตว่าเราจะเห็นนะครับว่า ตอนนี้ เครื่องของผมตอนนี้ Excel ก็เตรียมชุดเดือนย่อวันย่ออะไรมาให้ผมเรียบร้อยแล้วทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษ แต่เครื่องของเราดูที่เครื่องของเราเองนะครับ ขึ้นอยู่กับตอนเราลงโปรแกรมนะครับ แต่คราวนี้แค่นี้ผมไม่ได้ต้องการใช้ ของระบบที่เขาเตรียมมาให้ผมใน Excel ผมต้องการเอาชื่อแผนกผมอะ HR IT Marketing เข้าไปเก็บไว้ในชุดรายการ list นี้ ครั้งต่อไปผมจะได้เรียกใช้ง่ายๆ ก็ไม่มีอะไรมากครับ พอคุณไฮไลท์เสร็จเรียบร้อยปั๊บมันก็จะเกิดตำแหน่งอ้างอิงตรงนี้ครับ สังเกตนะครับ ตัวอย่างผมตอนนี้คือตำแหน่ง D ตำแหน่งคอลัมน์ D ที่ผมไฮไลท์เป็นตัวแรกนะครับ D4 ไปจบที่ไหน ไปจบที่ F4 ไปดูซิมันไฮไลท์ให้เราตรงไหม D4 จนถึง F4 ถูกต้องครับ เมื่อไฮไลท์ถูกต้องแล้วก็ Import เข้าเลยครับ รายการนี้ก็จะไปปรากฏที่นี่ครับ อยู่ในกล่อง Custom List ให้เราเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็โอเค นะครับ Custom List แล้วก็โอเคออกมาครับ คราวนี้ลองมาเรียกใช้ดูครับ ผมลบของเดิมทิ้งก่อนนะครับ ผมลองเรียกใช้ดู เวลาเรียกใช้ก็ไม่จำเป็นนะครับ ว่าตอนสร้างเป็นแนวนอน เวลาจะเรียกใช้จะดึงมันเป็นแนวตั้งไม่ได้ ลองดูนะครับ ผมพิมพ์ HR แล้วผมก็ไฮไลท์ จากที่จุดนะครับ เหมือนเดิมให้เป็นเครื่องหมายบวกที่มุม แล้วก็ดึงลงมาครับ มันจะขึ้นมา auto เลยครับ แต่ย้ำว่าวิธีการทำแบบนี้ฝังที่เครื่องนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าคุณไปนั่งที่เครื่องอื่น คุณก็ต้องไปสร้างแบบเดียวกัน สร้างกลับไปเก็บไว้ใน Custom List นะครับ นี่คือคอนเซปต์ของการสร้างชุดข้อมูลขึ้นมาใช้เองครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะลบล่ะ ก็ทำแบบเดิมครับ ไปเหมือนสร้างครับ ไปที่ไฟล์ Option Advanced แล้วก็เลื่อนแถบเลื่อน Scroll bar ลงมาให้สุดครับ แล้วก็คลิกปุ่ม Edit Custom List เหมือนตอนสร้างเลยครับ แต่คราวนี้เราจะลบครับ เราก็มาคลิกเลือก รายการที่อยากลบ เราลบได้หมดนะครับ ที่เราสร้างขึ้นไปเองเนี่ย เราลบได้หมด แต่ถ้าเป็นของระบบเขาจะไม่ยอมนะครับ ถ้าเกิดเป็นของระบบ นะฮะ มันจะเป็นสีเทาหมดครับ เขาจะไม่ให้คุณแก้อะไรเลยนะฮะ นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเป็นที่เราสร้างเองไม่มีปัญหาครับ คุณจะมาพิมพ์เพิ่ม จะมาพิมพ์เพิ่มอะไรก็ ว่าไปเช่นนะครับ อันนี้อาจจะเป็นแผนกเซลล์ พิมพ์เพิ่มได้ครับ พิมพ์แล้วก็อย่าลืม add กลับเข้าไปครับ เพื่อให้มันอัปเดต เห็นไหมครับ แต่ถ้าอยากลบก็ delete ครับ แล้วมันจะถามยืนยันว่าลบชัวร์นะ เป็น permanent นะ เป็นความหมายว่า undo ไม่ได้ครับถ้าผมยืนยันก็โอเคครับ ลบทิ้ง โอเค แล้วก็โอเคออกมานะครับ คราวนี้พอคุณมาดึงใหม่ คราวนี้มันจะไม่ขึ้นแล้วครับ เพราะว่ามันโดนลบออกจากรายการแล้วนะครับ มันก็จะกลับมาเป็นเหมือน copy ข้อความธรรมดา นี่คือคอนเซปต์การสร้าง ชุดรายการขึ้นมาใช้งานเองครับ แล้วก็รวมไปถึงการเข้าไปลบ ถ้าเราไม่ได้ใช้มันแล้วนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของ การกรองต่อไปครับ เป็นเรื่องของการกรองนะครับ ผมขอไปที่แหล่งข้อมูลครับ จะได้เห็นภาพชัดหน่อย ตอนนี้ผมมีกระทรวงเยอะมากเลย เรียงตามวันครับ แต่ผมบอกว่าไม่ผมอยากจะดูเฉพาะกระทรวง การต่างประเทศเท่านั้น คอนเซ็ปต์แบบนี้ถ้าเกิดคุณมีข้อมูลเป็นตารางอยู่แล้วครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรเลย ก็มาเปิดฟิลเตอร์หรือคำสั่งในการกรองครับ เวลาเปิดฟิลเตอร์คุณไปที่ไหนครับจำง่ายๆ เวลาทำเกี่ยวกับข้อมูลครับจำแค่ที่เดียวก็ได้ครับ ไปที่แท็บ Data ไปที่แท็บ Data นะครับ เวลาทำอะไรกับข้อมูลก็ไปแท็บ Data จำแค่นี้ก็ได้ครับ แล้วมันจะมีปุ่มชื่อตรงๆเลยชื่อว่าฟิลเตอร์ครับ เนี่ยคลิกเลือกไปเลยครับ พอคุณเลือกฟิลเตอร์แล้วสังเกตนะครับ มันจะมีหัวลูกศร drop down เล็กๆเด้งขึ้นมาตรงแต่ละหัวคอลัมน์ นะฮะ เพื่อให้คุณทำอะไร เช่นผมบอกอยากดูเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศเท่านั้นผมก็คลิกที่ลูกศรตรงคอลัมน์องค์กร ที่อยากจะกรอง แล้วก็เลือกเฉพาะที่ผมต้องการครับ ก็คืออย่างเช่นตัวอย่างนี้ก็คือกระทรวงการต่างประเทศ ก็เคลียร์ select all ออกก่อนครับ แล้วก็ติ๊กรายการที่ผมอยากดูครับ อยากดูเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศครับ ก็โอเค มันก็จะฟิลเตอร์ให้เราโชว์ให้เรากรองให้เราเฉพาะที่เราอยากดูก็คือกระทรวงการต่างประเทศ นี่ก็เหมาะกับเวลาที่คุณมีข้อมูลเยอะๆ เราอยากจะดูเฉพาะบางส่วนบางรายการเท่านั้นครับ ฉะนั้นฟิลเตอร์มีประโยชน์มากนะครับ เมื่อเราอยากจะเคลียร์กลับมาให้มันกลับมาโชว์ทั้งหมดเหมือนเดิม วิธีการก็ไปที่ปุ่มเดิมก็ได้ครับจำง่ายๆ แล้วก็สั่งเคลียร์ ถ้าเกิดคุณเคยทำฟิลเตอร์ค้างไว้มันก็จะเกิดการโผล่คำสั่งเคลียร์ขึ้นมาให้เราครับ ว่าคุณเคยฟิลเตอร์ไว้นะจากองค์กรคุณจะเคลียร์ใช่ไหมอ่ะเคลียร์ มันก็จะโชว์ให้เราทุกกระทรวงเหมือนเดิม นะครับนี่คือคอนเซปต์การเล่นฟิลเตอร์ กับ การเคลียร์นะครับ คราวนี้มาดูการเรียงบ้างครับ ผมบอกเอ๊ะข้อมูลชุดนี้เนี่ย ผมจะเรียงนะครับตามกระทรวง แต่ถ้ากระทรวงซ้ำกันเมื่อไหร่เนี่ย ผมจะเรียงตามมูลค่าราคาหลักสูตร มากไปหาน้อย แต่พูดง่ายว่าให้ความสำคัญกระทรวงก่อน แต่ละกระทรวงให้เรียงให้เรียงให้เรียงตามแต่ละกระทรวงก่อน เมื่อกระทรวงซ้ำกันก็เรียงตามมูลค่าเอาจากมาก มาหาน้อย แปลว่าเป็นการเรียงแบบ 2 ชั้นนะครับวิธีการเรียงทำยังไงก็ไปที่เดิมครับ Data เหมือนเดิมจำแค่นี้ครับ Data เหมือนเดิม เนื่องจากเราต้องการเรียงแบบ 2 ชั้น องค์กรแล้วก็ไปเรียงราคาหลักสูตร ฉะนั้นให้เรามาเลือกปุ่มคำสั่งตรงนี้ครับ ชื่อว่า source แต่ถ้าเราเรียงแค่คอลัมน์เดียวไม่ต้องไปที่ source ก็ได้นะครับ เลือกที่ A Z Z A ก็ได้ครับ เป็นการเรียงจากน้อยไปหามาก A Z A เรียงไป Z ก็คือน้อยไปหามาก Z ไป A ก็คือมากไปหาน้อย ถ้าเรียงแค่คอลัมน์เดียวไม่ต้องเสียเวลาไปที่ sort นะครับ คลิก A Z หรือ Z A ก็ได้ครับ คุณจะเรียงน้อยไปหามากมากไปหาน้อยแต่กรณีนี้ของผมต้องการ sort 2ชั้น ถ้าองค์กรซ้ำก็เรียงตามมูลค่าราคาหลักสูตร ฉะนั้นต้องไปที่คำสั่ง sort อันดับแรกผมจะเรียงจากองค์กรให้ความสำคัญองค์กรก่อน ผมก็เลือกที่คอลัมน์ องค์กรครับ sort by องค์กร เรียงจากอะไรผมบอกเรียงจากมากไปหาน้อยหรือน้อยไปหามากแล้วแต่เราพอดีตอนนี้ผมจะขอน้อยไปหามาก นะครับเรียงกระทรวงขึ้นกอไก่ก่อนแล้วก็ไล่ลงมาขอไข่ว่ากันไปนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าสมมติกระทรวงซ้ำล่ะ ถ้ากระทรวงการต่างประเทศซ้ำสมมติว่ามันซ้ำกระทรวงต่างประเทศซ้ำ ผมก็เรียงจากคอลัมน์ต่อไปครับก็คือคอลัมน์ราคาหลักสูตรเรียงตามมูลค่า แต่เนื่องจากเขาตั้งให้เราแค่ตัวแรก บรรทัดเดียวแล้วก็ add level เพิ่มครับ ถ้าเรียงจากองค์กรแล้วซ้ำผมจะเรียงจากคอลัมน์ราคาหลักสูตร แล้ว ขอเรียงแบบเพราะมันเป็นมูลค่าตัวเลขนะครับขอเรียงจากมากไปหาน้อยก็คือ largest to smallest นะครับ มากสุดไปหาน้อยสุด เดี๋ยวดูนะครับ นี่คือภาพเก่าที่ยังไม่เรียงนะครับ โอเค เห็นไหมครับ เมื่อการต่างประเทศซ้ำ มูลค่าก็จะเรียงจากมากไปหาน้อย นะครับ มหาไทยซ้ำ เรียงจากมากไปหาน้อยนี่คือคอนเซปต์ของการเรียง แบบ มีคอลัมน์เรียงแบบต่อเนื่องนะครับ โอเคนะครับ จากวิดีโอชุดนี้ก็ จะทำให้เห็นการทำงานของข้อมูลเล็กๆน้อยๆประเภทของข้อมูลที่ถูกต้องเมื่อเวลาคุณป้อนควรจะต้องระวังเรื่องของการป้อน ประเภทตัวเลขที่ผมเน้นหน่อยก็คือตัวเลขที่เป็นวันที่ นะครับแล้วก็ดูให้ดีว่าตัวเลขกับวันที่จะชิดขวาโดยธรรมชาติ ข้อความจะชิดซ้ายนะครับแล้วก็การสร้างชุดข้อมูลขึ้นมาใช้งานเองครับ ทำให้เราดึงข้อมูลดึงใช้งานได้เลยในครั้งต่อไปไม่ต้องเสียเวลามานั่ง Copy จาก ที่เราเคยทำก่อนหน้าเอามาแปะเอามาวางนะครับ สุดท้ายครับ การ Copy ซึ่งหลักการถ้าเกิดว่าคุณเคยใช้ Microsoft Word ไปดูวิดีโอ Microsoft Word การ Copy อยู่แล้ว หลักการเดียวกันเลยครับ ก็อยาก Copy เซลล์ไหนก็ไฮไลท์ นะครับ Copy เสร็จก็ไฮไลท์ แล้วก็ Copy Home ไฮไลท์เสร็จปั๊บก็ Copy ไปที่ Home แล้วก็คำสั่ง Copy ครับ นะครับผมเลือก Copy ธรรมชาติของ Excel ครับเวลา Copy ก็จะมีเส้น marquee เขียวๆวิ่งล้อมรอบแล้วคุณก็ค่อยนำข้อมูลนี้ไปวางอาจจะไปวางชีตใหม่ก็ได้ครับแล้วแต่อันนี้ผมสมมุตินะครับแล้วก็ Paste วาง ปุ่ม Paste วางครับปุ่ม Paste ปกติ ปุ่มนี้เลยนะครับ ขอวางแบบปกติทั่วๆไปนะครับ ครับ การ Copy ไม่ยากครับ แต่ถ้าสมมติการคุณอยู่ใน ชีตเดียวกันอยาก Copy คำนี้ไปโผล่อีกเซลล์หนึ่ง แนะนำอย่างนี้ครับไม่ต้องใช้การ Copy คนไปเลือก ปุ่ม Copy นะฮะหรือว่าใครจะเลือก shortcut ก็คือ Ctrl C แนะนำเทคนิคถ้าเกิดว่าคุณ Copy ในชีตเดียวกันนะครับแค่เอานักวิชาการคอมพิวเตอร์ 4 ไปไว้อีกเซลล์หนึ่ง Copy นะครับ ก็แนะนำเทคนิคง่ายๆครับ เหมือนเราจับย้ายอะครับ จับลากตรงกรอบให้เอาเมาส์เนี่ยเมาส์เป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะครับเป็นรูปลูกศรสี่ทิศดำๆแบบนี้ แล้วก็จับย้าย แต่ถ้าคุณอยาก Copy ใช่ไหมครับคุณบอกว่าไม่ได้ย้ายนะอยาก Copy คุณก็ทำเหมือนย้ายอะครับเอาเมาส์ไปจับ ลูกศรสี่ทิศแล้วก็ลากไปเหมือน คิดว่าเหมือนย้ายนะครับเสร็จแล้วให้คุณกด Ctrl ไว้ด้วยครับเรายังไม่ปล่อยเมาส์นะครับ จับย้ายไปยังไม่ปล่อยเมาส์นะครับกด Ctrl ไว้ เมาส์เราจะเป็นรูปบวกครับ แล้วเราก็ค่อยปล่อยเมาส์ครับ Ctrl ปล่อยทีหลัง นี่คือการ Copy โดยใช้เมาส์ นะครับแต่มันจะก๊อปแค่ข้อมูลนะครับย้ำไม่ก๊อปรูปแบบมาให้เรานะเช่นตีเส้นสีสันไม่เอามาให้นะครับ เขาจะเอาแต่ Data มาให้เรานะครับ นี่คือเทคนิคแต่ถ้าตะกี้เราบอกเราอยากย้ายอ่ะ อยากย้ายอ่ะถ้าอยากย้ายก็ไม่ต้องกด Ctrl อะไรครับ เนี่ย เห็นไหมครับตัดขาดไปเลยครับ เนี่ย นะครับพวกเส้นตารางอะไรก็นะครับมา พวกของ Data นะฮะนะครับ แต่พวก การเขียน ค่าต่างๆไอ้บางอย่างเวลาคุณ Copy นะครับเขาถึงไม่ค่อยแนะนำให้คุณใช้วิธีใช้ผ่านคำสั่งมากนักนะครับถ้าใครเคยชมในวิดีโอ Microsoft Word แล้วสิ่งที่ Copy จะโดนไปกองอยู่ที่ clipboard นะครับถ้าเกิดคุณไม่รู้จักไปเคลียร์ clipboard บ้างหน่วยความจำคุณก็จะน้อยลงจะทำงานช้าลงนะฮะฉะนั้นแนะนำ ให้ใช้ clipboard ให้มีประโยชน์ ไม่ใช้ก็เคลียร์ทิ้งจาก clipboard บ้างนะครับถ้าเราใช้คำสั่ง Copy นะครับ พวกนี้ถ้าเราใช้คำสั่ง Copy แบบใช้การ Copy นะครับ ใช้ Ctrl C หรือไม่ก็ใช้ปุ่ม เนี่ยสิ่งที่คุณ Copy ก็จะโดนไปกองไว้ที่เนี้ยถ้าคุณมีมากกว่า1คำ1ช่อง1เซลล์ Copy ปุ๊บก็จะโดนไปกองไว้แบบเนี้ย ฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักบริหารคลิปบอร์ดบ้างนะครับ ใครที่เคยชมวิดีโอ Microsoft Word หลักการเดียวกันครับ คลิปบอร์ดมีประโยชน์นะครับ แต่ก็ต้องบริหารมันให้ดีนะ นะครับ โอเคครับ วิดีโอชุดนี้ก็แนะนำการทำงานกับข้อมูลเบื้องต้นเล็กๆนะครับ ในการจัดการข้อมูลที่เป็นชุด เราก็รวมไปถึงการ Copy ก็มีข้อควรระวังนิดหน่อย เรื่องของการเคลียร์ในคลิปบอร์ดบ้าง ถ้าเราไม่ใช้นะครับ เคลียร์ทิ้งบ้างนะครับ ก็จะทำให้มันประหยัดพื้นที่ในส่วนของหน่วยความจำชั่วคราว ทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ โอเคครับ สวัสดีนะครับ